พระศาสดาตรัส เกี่ยวกับเรื่องของ อนุตตริยะหกประการนะ อนุตตริยะหกประการเนี่ย จะเป็นเหตุให้เราไม่ ไม่ได้ความหลุดพ้น แต่ถ้าอนุตตริยะหกประการเป็นเหตุให้เราได้ความหลุดพ้นขึ้นมาได้ หกประการมีเรื่องอะไรบ้าง การได้เห็น การเข้าไปเห็นการเข้าไปได้ฟัง การเข้าไป ศรัทธา นะ การเข้าไปศึกษา การเข้าไปบำรุง การเข้าไประลึกถึง สมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ประพฤติผิด นะ พระองค์บอกว่า อย่างไรนะ เช่นยกมาเรื่องหนึ่งคือการเข้าไปเห็น นะ บอกภิกษุทั้งหลาย นะ บุคคลบางคนในโลกนี้ไปเพื่อดูช้างแก้ว ม้าแก้วบ้างมณีแก้วของเล็กของใหญ่ หรือสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ปฏิบัติผิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทัศนะนั้น มีอยู่ เราไม่กล่าวว่าไม่มี ก็แต่ว่าทัศนะนี้นั้นแลเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับเพื่อความสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจะ กันไม่ให้เราเนี่ยเข้าไปไปคลุกคลีกับนะ สมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดหรือประพฤติผิด แม้แต่การไปฟังก็ตามนะ การไปได้ฟัง ธรรมะของเขานะ ของสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดนะก็ตัดอย่างเดียวกันว่าเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐ เมื่อได้ไปฟังแล้วก็ไปเกิดศรัทธากับสมณพราหมณ์ที่เห็นผิดประพฤติผิด นะ การศรัทธาหรือการได้ลาภนั้นพระองค์ก็บอกว่าเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ศรัทธาแล้วก็เข้าไปศึกษากับสมณพราหมณ์ที่เห็นผิดผู้ประพฤติผิดปฏิบัติผิด ก็ตรัสเหมือนกันว่าเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน นะ เข้าไปศึกษาแล้วก็เข้าไปบำรุง เข้าไปบำรุงไปสนับสนุน นะ ก็ตรัสอย่างเดียวกันว่านะ เป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะ บำรุงเสร็จแล้วก็เข้าไประลึกถึง นะ ระลึกถึงสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ประพฤติปฏิบัติผิดนะตรัสไว้อย่างเดียวกัน นั่นอันนี้พระองค์ก็ให้ อยากให้พวกเราได้เห็นถึงสิ่งที่ถูกต้องก็คือตถาคตหรือ สาวกของตถาคตนะ จะเป็นทัศนานุตตริยะสวนานุตตริยะการได้เห็นได้ฟังลาภานุตตริยะการ ได้ลาภหรือได้ศรัทธาที่ถูกต้อง การได้สิกขานุตตริยะได้ศึกษาในสิ่งที่ถูกต้องการได้เข้าไปบำรุงในสิ่งที่ถูกต้อง และอนุสตินะที่ถูกต้องระลึกที่ถูกต้องนะ ดูลูกศิษย์ผู้เจ้าคนหนึ่ง ไปเห็นอเจลกะ นะ นักบวชเปลือยประพฤติวัดดังสุนัขคลานสี่เท้าแล้วก็กินอาหารนะ ตามที่เขากองไว้ในพื้นดินนะ บวชมาในธรรมวินัย เป็นปัจฉาสมณะเดินตามพระศาสดาไป แต่พอไปเห็นอเจลกะก็ไปคิดชื่นชมบอกว่าพระอรหันต์คนนี้นี่ตั้งประพฤติวัดดีจริงนะ พระเจ้ารู้ความคิดหันมาตำหนิ นะสุนัขตะซึ่งเป็นโอรสของเจ้าลิจฉวีมาบวช ก็เลยตำหนิว่าเธอยังพอจะนับเป็น สมณะสักยะปุติยะได้หรือไม่นะ จะไล่ออกจากความเป็นภิกษุเลยนะอ่า นั้น เราจะเห็นว่า แค่คิดนิดเดียวนะ พระเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ พระองค์เล่าให้กับภิกษุชื่อภควะฟัง ดูก่อนภควะสมัยหนึ่งเราอยู่ที่นิคมแห่งชาวถูลูชื่ออุตระ อุตรกาในถูลูชนบทครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า เรานุ่งแล้วถือบาตรและจีวรมีโอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะ เป็นปัจฉาสมณะ เข้าไปบิณฑบาตที่อุตรกานิคม สมัยนั้นมีอเจลกะคนหนึ่งชื่อโกรัคคติยะ ประพฤติอย่างสุนัขเดินด้วยข้อศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นด้วยปากดูก่อนภควะ โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะ ได้เห็นแล้วจึงคิดว่าเขาเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่ง ครั้งนั้น เราได้ทราบความคิดในใจของโอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขตะด้วยใจแล้ว จึงกล่าวกับเขาว่าดูก่อนโมฆบุรุษ แม้คนเช่นเธอก็ยังจักปฏิญาณตนว่าเป็นสักยบุตรอยู่หรือ นะ ว่า สุนัขตาว่ายังเป็นบุตรเป็นโอรสของสมณะสักยปุตติยะอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะ บาลีใช้คำว่าสมโนสักยปุตติโยนะ หรือที่พระเจ้าบอกว่าพระทุกรูปเนี่ย เวลาถูกถามแล้วจะตอบเขาว่าเราเป็นใครจะต้องตอบว่าเราเป็นสมณะสักยปุตติยะเป็นบุตรนะของสมณะในสักยตระกูลเป็นอย่างนี้ ขนาด มาบวชกับพระเจ้าอยู่กับพระเจ้าก็ยังไปคิดชื่นชมนะและพอพระเจ้าว่าเป็นโมฆะบุรุษกลับมาโกรธพระเจ้าอีกเอาทำไมว่าเขาอย่างนั้นนี่เขาเป็นพระอรหันต์ที่ดีนะเนี่ย <laughs> ไปยึดความเห็นตัวเองอีกนะ ผลที่สุดก็เลยต้องตกล่วงไปจากธรรมวินัยนี้ ก็มาตำหนิพระเจ้าว่าหวงความเป็นพระอรหันต์บ้างอะไรบ้าง นะไปชมคนอื่นไม่ได้เลยเหรออะไรอย่างนี้ นี่คือความเข้าใจผิดนะ ตัวเองเป็นผู้ใหม่ไม่รู้ แต่แทนที่จะฟังคำสอนของพระศาสดาก็ กลับมาตำหนิซะแล้วนะ อืม พระเจ้าก็บอกพระองค์ไม่ได้หวงความเป็นอรหันต์หรอกแต่ เธอได้เกิดทิฏฐิอันลามกขึ้นนะจงละทิฏฐินั้นเสียเถิด มันไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ ตลอดกาลนานนะ อันหนึ่งเธอย่อมเข้าใจโกรกัตยะเจลกะว่าเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่ง อีกเจ็ดวันเขาจะตายด้วยโรคอลัสกะครั้นแล้วจะบังเกิดในเหล่านะอสุรชื่อกาลกัตติชานะกันชิกาซึ่งเลวกว่าอสุรกายทั้งปวงนะ ในครั้งก่อนเนี่ยก็จะประพฤติปฏิบัติตรงตามคำสอนพระศาสดาแบบตรงตรงมากนะเพราะพระเจ้าเป็นสัพพัญญูผู้เดียว แล้วเราก็ เลยเลยไปดูถึงที่ มีภิกษุ ที่พูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด แล้วพระเจ้าก็ตำหนิว่าเธอเป็นโมฆะบุรุษนะ เธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิด ย่อม เป็นการขุดตนเองด้วยประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วยข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานอย่างนี้ นี่คิดชมเชยคนอื่นนี่ พูดผิดจากพระพุทธเจ้า หรืออีกกรณีหนึ่งมีภิกษุ รูปหนึ่งก็ไปเรียนเดรัจฉานวิชา เรียนคัมภีร์โลกายตนะคัมภีร์ทางโลกนะ พระศาสดาก็เรียกมาสอบสวนแล้วก็ประชุมสงฆ์แล้วก็ บัญญัตินะว่า บอกถ้าเธอเห็นความสำคัญในคำตถาคตเธอยังจะไปศึกษาวิชาอื่นอยู่ไหมนี่นะ เธอยังพอจะนับว่าเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือเปล่า แล้วก็ปรับอาบัติทุกกฎแก่ภิกษุที่เข้าไปเรียนนะคัมภีร์เดรัจฉานวิชาต่างๆแล้วเราก็เลยนึกเลยไปถึงนะภิกษุที่กำลังทำเดรัจฉานวิชาอยู่ณวันนี้ว่าอย่าว่าแต่เรียนเลยนี่มานั่งทำเลยนะมานั่งทำมานั่งประพฤติเดรัจฉานวิชา นะที่พระเจ้าบอกกัน โอ้ก็น่าจะเป็นอะไรที่พระเจ้าก็คงจะ ตำหนิมากเพราะขนาดแค่คิดแค่พูดผิดจากพระเจ้านะแค่เข้าไปศึกษานะก็ยังถูกพระเจ้าตำหนินะแล้วก็ปรับอาบัตินะ อืม นี่ก็เลยมาไล่เรียงให้ดู นะพระสูตรเหล่านี้พระท่านก็นะได้ไป ไปสืบไปค้นไปเจอกันนะ อ่าก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับความศรัทธาทั้งหมดแล้วก็ พระเจ้าก็พูดถึง ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาว่า คนที่ศรัทธาจริงเนี่ยจะมีข้อประพฤติอย่างไรนะ คนที่เขาศรัทธาเนี่ยเขาจะเป็นผู้มีศีล เขาจะสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตถ้าเขาศรัทธาตถาคตเขาจะฟังคำตถาคต เขาจะศึกษาคำตถาคตว่าตถาคตพูดอะไร นะคือณวันนี้เลยเราดูแล้วมันกลับกันว่าคนที่จะศึกษาคำพุทธเจ้ากลับไม่ค่อยมี นะนั่นแสดงว่าเราละขาดลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาตามที่พุทธเจ้าได้บอกเอาไว้ เหมือนกับโยมศรัทธา นะพระกอโยมต้องนั่งอ่านคำสอนของพระกอไม่ใช่โยมไปนั่งอ่านคำสอนพระขอ หรือถ้าโยมเป็นสาวกของตถาคตโยมต้องนั่งอ่านคำตถาคตไม่ใช่เป็นนั่งอ่านคำของอเจรกะ อย่างนี้ใช่ไหมอ่า เพราะว่าคำว่าสาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอนหรือผู้ฟังคำบัญญัติ ส่วนศาสดาเนี่ยจะเป็นผู้บัญญัติ เป็นผู้ที่บัญญัติ ดังนั้นสาวกของศาสดาแต่ละศาสดาแต่ละเจ้าลัทธิเขาก็ฟัง หัวหน้าเจ้าลัทธิเขานะอ่า นั่นนี่ก็ ก็เป็นลักษณะของศรัทธานะ นั้นพระเจ้าจะอธิบายลักษณะของศรัทธาเนี่ยว่า เขาจะเป็นผู้มีศีลมีการสั่งสมสุตตะนะ เขาจะเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีเขาจะเป็นผู้ว่าง่ายเขาจะเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านเขาจะกล่าวธรรมอันเป็นที่รักใคร่มีความปราโมทย์ใจ เขาจะมีความเพียรเพื่อละอกุศลสร้างกุศลให้เกิดขึ้นนะ เนี่ยเป็นลำดับลำดับลำดับมาจนกระทั่งสามารถเข้าถึงวิชาวิมุตติได้ แค่ศรัทธาอย่างเดียวมันจะเป็นไปตามลำดับอย่างนี้นะดังนั้นถ้าเราปลูกศรัทธาลงไปในตถาคตเนี่ยมันจะเป็นเหตุให้เราเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้นะ ตัวพระก็เหมือนกัน ตัวพระเนี่ยมีศรัทธาในตถาคตจริงหรือเปล่า เพราะนั้น ภิกษุชื่อสุภูติเนี่ยพาภิกษุชื่อสัทธะมาหาพระเจ้าแล้วบอกว่าภิกษุชื่อสัทธะเนี่ยมีศรัทธาพระเจ้ามากนะออกมาบวช พระเจ้าก็เลยถามมาแล้วเขามี ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริงหรือเปล่า ภิกษุสุภูติก็เลยบอกถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าจะแสดงธรรมเรื่องศรัทธานี้เพราะเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน พระเจ้าก็เลยแสดงธรรมให้ฟัง ว่า ถ้าภิกษุที่มีศรัทธาจริงแล้วเนี่ยเขาต้องมีอันดับแรกเขาต้องมีศีลบริบูรณ์สามกลุ่มสัมปันนศีลาหนึ่ง สัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขาสังวรสังวุตาสอง และสามคืออาจาระโคจรสัมปนาอย่างที่สาม นะศีลสามกลุ่มเนี่ย สองพันสี่ร้อย กว่าข้อเนี่ย ซึ่งมากมากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อเนี่ยเขาต้องรักษาให้ดี นะ จากนั้นพระองค์ก็บอกกับสุภูติว่าข้าภิกษุนั้นต้องเป็นผู้สั่งสมสุตตะมากทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะเป็นผู้สดับมามากทรงไว้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ นะ แม้นี้ก็เป็นลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธานะ อันดับต่อมาก็ นะเขาจะเป็นผู้มีมิตรดีสหายดีเพื่อนพ้องดี นะอันดับต่อมาบอกเขาจะเป็นผู้ว่าง่ายประกอบด้วยธรรม เครื่องให้เป็นผู้ว่าง่ายอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนหรืออนุสาสนีโดยเคารพหนักแน่นนั่นเอง อย่างที่ห้าเขาจะเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านในกิจสูงและต่ำของเพื่อนสัพพมจารีทั้งหลาย อย่างที่หกภิกษุนั้นจะเป็นผู้ใคร่ธรรมกล่าวคำเป็นที่รักเป็นผู้มีความปราโมทย์ยิ่งในธรรมอันยิ่งในวินัยอันยิ่ง อย่างที่เจ็ดเขาจะเป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลเพื่อยังเพื่อยังกุศลให้เกิดขึ้น อย่างที่แปดเขาจะได้โดยไม่ยากไม่ลำบากซึ่งฌาน ทั้งสี่นะ อันนี้ของฉบับสยามรัฐก็ ตกไปเหมือนกันนะบอกว่าฌานสี่แต่จริงๆในบาลีใช้จัตตาโลฌานังฌานทั้งสี่ อันนี้รู้สึกจะตกกันเกือบทุกฉบับเลยนะ อันที่เก้าเขาจะลึกถึง อดีตชาติก่อนๆนะได้ ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณอันที่สิบเขาจะได้จุตูปปาตญาณ อันที่สิบเอ็ดเขาจะทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ พระเจ้าก็เลยถามว่าแล้วเป็นไงล่ะศรัทธามีลักษณะแห่งศรัทธาบ้างไหม นะ สุภูติก็เลยบอกว่ามีครบเลยที่พระเจ้าบอกมานะแสดงว่าพระพระอรหันต์มากราบพระเจ้านะอืม แล้วก็เลยได้ ได้แง่มุมของ ความมีศรัทธาว่าวัดกันที่ตรงไหนคำว่าศรัทธาเดี๋ยวจะนึกว่าวัดกันที่การกราบการไหว้อย่างเดียวนะซึ่งพระเจ้าไม่ได้มีบอกไว้นะ ตัว ที่วัดศรัทธานะ เป็นอย่างไรนี่ก็ เป็นแง่มุมอันหนึ่งนะให้เราได้ทราบ อีกอันที่อยากให้เราได้ทราบคืออย่างวันมาฆบูชา นะ มาฆบูชานี่เป็นคำที่แต่งใหม่ขึ้นมาวันจริงๆในบาลีเราไปเช็คดูเนี่ยพระองค์จะใช้คำว่า เป็นวันสาวกานังสันนิปาโต สันนิปาโตสันนิบาตคือการประชุมแปลว่าการประชุม การประชุมกันสาของสาวกานังคือคือสาวก นะเป็นวันประชุมกันของสาวกซึ่งใน ไม่ใช่มีในผู้เจ้าเราองค์เดียว ผู้เจ้าเราเนี่ยมีการประชุมกันหนึ่งครั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะมีเอโกสาวกานังสันนิปาโตมีการประชุมกันหนึ่งครั้งเอโกกันหนึ่งครั้ง นะ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปแต่ผู้เจ้าเนี่ยย้อนกลับไปถึงผู้เจ้าองค์ก่อนๆเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้ว มีสาวกานังสันนิปาโตใช้คำเดียวกันนะถึงสามครั้งนะ เมื่อก่อนนั้นเนี่ย บุคคลเนี่ยมีอายุ แปดหมื่น ปีนะการประชุมครั้งแรกเนี่ยมีภิกษุถึงหกล้านแปดแสนรูปนะ ประชุมครั้งที่หนึ่งสาวกานังสันนิปาโตครั้งที่หนึ่ง สาวกานังสันนิปาโตครั้งที่สองเนี่ยมีประชุมกันหนึ่งแสนรูป สาวกานังสันนิปาโตครั้งที่สามเนี่ยมีการประชุมกัน แปดหมื่น รูปนะ หลุดมาก็เป็นผู้เจ้าองค์ถัดมาคือสามสิบเอ็ดกัปที่แล้วจะมีสององค์นะองค์หนึ่งแล้วก็ถัดยาวมาอีกองค์หนึ่งนะในช่วงสามสิบเอ็ดกัปนี้ ก็มีสาวกานังสันนิปาโตนะองค์นั้นก็สามนะอ่าแล้วก็ลดลดลงลดลงลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพระองค์เนี่ยมีครั้งเดียวนะแล้วก็มีแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะอ่า งั้นถ้าเราจะใช้ ใช้คำของวันมาฆะให้ถูกต้องก็คือเป็น วันประชุมกันของสาวกนะบาลีจะใช้คำว่าเอโกสาวกานังสันนิปาโต อโหสิเนี่ยเราจะเห็นคำว่าอโหสิ มันไม่ได้ใช้ว่าอ่า อภัยกันเลิกแล้วต่อกันอะไรอย่างนี้ อโหสิแปลว่าได้มีได้เป็น ดังนั้นวันนี้เอโกสาวกานังอโหสิอโหสิแปลว่ามีมีการประชุมกันของสาวกเพียงครั้งเดียว ในผู้เจ้าของเราอย่างนี้อืม